แม่ง
หน้าจอแกเล็กมากเลยเนอะ
ถึงเจอดาบทะลวง
ไม่เอา
ดาบทะลวง
เฮียคอมมานโด โอเคตรงนี้เราก็จะมาสู้กับไอ้นั่นนะฮะ
สู้กับอะไรกูไม่กลัวกูมีดาบทะลวง
เชียนี่ไง
Dino Roma hera vi bundi Grimnir. Deva dog irke
เอ้ยเดี๋ยวก่อน จุดนี้เรายังไม่ได้สู้เลยนะลืมไป
ยังสู้อีกทีก็นู่นน่ะ ไม่กลัวมีดาบทะลวง
Spratla hit. Konfronten Grimnir och slott galenskapen. Nu är Jenna Gu!
เมื่อกี้มันพูดโกไม่ใช่เหรอ
Falsk visi.
พูดกับใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปดิ ย้อนไม่ได้นะ มึงหมายถึงว่าจะย้อนได้อีก
อ้าวกูลืมคาถา
ไอ้เฮียนี่
ช่างแม่ง
ไงพวก
เอ้ย
นี่ไงแฮร์รี่พอตเตอร์
Jane Perdo.
ไม่ดินี่หล่อวอลเดอมอร์ไม่ใช่เหรอ
Kan ni vet här. Vagenar nevale jehab och krum.
ช่างหัวแม่
To krum.
ก็เออ ยังไม่ทันกดเลยเลย
เอ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะ
มีดาบทะลวงกูไม่กลัวดาบทะลวงดาบทะลวงทะลวง
ดาบทะลวงพูดง่ายๆคือคอมมานโดนะฮะโอ้ยเฮียเอ้ย
เป็นไงทะลวงไปทะลวงมา ทะลวงทะลวง
อย่าสิ
ทะลวง
ยังไม่มันจะคิดจะจิ้มเขาอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ดาบทะลวงทั้งที
นี่แกคิดจะจิ้มเขาอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย เอาล็อต เอากระทาหาย โอ้เออ ทิมมันเลยทิมให้ ทิมให้มันทิมมันให้แรงกว่านี้ดิทิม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 เออ
ตายแล้ว
ยัง เอา ไอ้เหี้ยนี่ ระวังระวังระวังเขาจะใช้นี่แล้ว แล้วเขาก็ตายอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกด stop ได้ปะ
ฮะ
stop กัน stop กัน
ทำไม
ห้องน้ำ
โอ้ยให้ตายสิ
stop ได้ปะ
อ่า อือหือ
อันนี้ดาบทะลวงช่วยไม่ได้ อ้า
โอ้มันฮิวใส่กันเองด้วยนะ
มันฮิวใส่กูอะ
อ่ะเฮ้ยนี่เราไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยคาถานี้ต้องการคาถาล่องหน
ไอ้ Staff of Invisibility ไอ้เหี้ย
ใช่ป่าวะ
เออ
ไม่ใช่กอบบิน
ไอ้ Immortality นะคือเป็นอมตะชั่วคราวนะฮะ แต่มันก็ไม่ชั่วคราวอะไรหรอกเหี้ย
ไม่เห็นได้เลย
ก็นี่มันไม่ใช่คาถาล่องหนนี่แม่
เปล่าไม่ใช่อมตะ
เขาคงอาจจะอ่านผิดนะมั้ง Immortality นะ
โอ้ยอย่าใช้สายฟ้าหิวมันดิ
อ๋อฮิวมันลืมไปซอมบี้นี่วะ เออ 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 ไม่ให้จัดการไอ้นักเวทนั่นก่อนละ แม่มันก็เสกมาเรื่อยๆนะ
เอาดิ ก็ไม่มีใครตายอ่ะ
โอ้จริง
หิวกูดิมึงหิวกูเออ
โอ้เลือดเลือดมันกระหล่อน
ไปหมดสักที
ทำไมมันถึงไม่หมดสักทีเองป่ะ
ฮิวหยุดฮิวหยุดฮิว
ไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย อี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแคร์ซอมบี้อย่าเพิ่งแคร์ซอมบี้แคร์ไอ้เหี้ยนั่นก่อน
เฮ้ย คิดไปเองหรือซอมบี้ลงน้ำแล้วหาย
คิดไปเอง เขาว่าแกคิดไปเองมากกว่าแล้วเขาก็ตาย
นักเวทตายหมดยัง
ยัง เออเหลืออีกตัวหนึ่ง เอ้ยเหลือสองตัวเลยแต่ว่าเขาล่ะ มีหายไปไหน
อย่าพึ่งได้ไหม
ไม่ได้ ฮิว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  ฮิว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  ดูความเก่งของมันแม่งรู้กับความใหม่ได้ด้วยนะ
สายฟ้าก็ใช้ไม่ได้กูยอมตาย
อย่าสิอย่าเพิ่งตายตอนนี้เลยโย ฟันโลด้ามันตกไปเลย
กูจะตายแล้ว
โอ้โหไอพวกนี้แม่งเกรียนมั้ง
ชาร์จพลังยังไม่ได้เลย
นั่งมานั่งดูหยกนั่งนอนสนุกสบาย โอ้โห โมมาติคิว
กูแทงซอมบี้กูแทงซอมบี้แทงเฮ้ยตามทะลวงไงตามทะลวงเร็วทะลวงไป
ทีมแม่งทีมแม่งทีมแม่ง
มึงไม่น่าตาย
จริงอยู่ จริงอยู่ที่เขามันไม่น่าตายแต่มันก็เป็นไปไม่ได้
โอ้โห
ซอมบี้เยอะขนาดนั้นจะให้เขาไม่ตายได้ไงล่ะ
มึงดูสภาพอย่างนี้ Chris redfield ยังอายอ่ะลีออนต้องกราบตีนดู
ไม่คิดเลย
ซอมบี้ขนาดนี้กูไม่ตายอ่ะ
คำถามแรกนะฮะ
เยอะไปอ่ะ
คุณมีคุณมี green herb กี่ใบฮะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่โอ้โห
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นทำไมกูลอย คืออะไรขึ้น
จะไป เอ้า
เอาขึ้นบกอ้าว พอละละ
อ่า
ตาย แต่กูกลับกูจะไปเอาดาบทะลวง
นาเวนตายแล้วเลยตายหมดแล้วไม่ไม่
ดาบทะลวงหาย
<laughs> นาเถอะ ซอมบี้มันตามมาได้ไงวะเนี่ย
มันกัดกูอยู่ไงถามได้ โหตรงนี้มีดาบทะลวงสบายไปแล้ว
เฮ้ย บึ้ม
โหเป็นชิ้น
เป็นชิ้นนะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้น
โอ้โหเปียกกลับมาเลย
Ni mer kraftstreng de förväntar. Det blodjokampen, ni noll minnesnår,
โหดเวลาสู้ซอมบี้
brand och skill.
ไอ้เหี้ยเนี่ย นายนั่งทนทุกข์ทรมานอืออืออือ
กูบอกแล้วเลส Chris redfield ยังอายอ่ะลีออนต้องกราบตีน
จริงอ่ะ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
โห ฝนตก
กันกันฝนสิ
ชิบหายอ่ะ Thunderbolt มายังไง ตายแล้ว Thunderbolt
ว้า ชุบเขาเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง กันน้ำ โอเค
อืมกันน้ำนั่นแหละ ชุบเขา ไอ้เหี้ยนี่
กูกันน้ำแต่กูสึกโดนสายฟ้าตาย งี้ต้องกันน้ำสายฟ้า ที่ผาย
น้ำกับสายฟ้ามันไปด้วยกันไม่ได้นะฮะ
จะตายมึงยิงกู
ฟัก
กัน โอ้ยพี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 ตายเออ
เรื่องมันลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วนี่เกียร์นะ
กูกดผิดจะกดกันน้ำสายฟ้าไอ้กันสายฟ้าไอ้กันน้ำ
กันน้ำกันน้ำสายฟ้า
กันน้ำกันน้ำสายฟ้ากันไฟฟ้ากันน้ำสายฟ้า
สับสน สับสนวุ่นวาย
เว้ย
ฉันเดินลงทางอยู่ตามผู้คนอี
ใช้ Cat to Desktop ได้ป่ะ
ไม่ได้บอสแม่งเลยย่า
แม่ง
บอสเลือดมันเยอะเกินไป ไอหยกนะไอหยกไอหยกคือคนหนึ่งนะฉันเดินเดินลง
อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมทำไมทำไมเริ่มใหม่วะ
ไอเฮียแกเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงเนี่ย
เปล่าเมื่อกี้ทำไมเริ่มใหม่
ก็แกตายเขาก็ตายไง
กูยังไม่ตาย
ยะแกตายแล้ว
อ่ะอ่ะ เอ๊ะ
ไอ้บอสเฮียนี่
แล้วมึงยืนนิ่งทำไม
เขาไม่ได้ยืนนิ่งเขาฟันมันโย ดูดิ
โอ้ย
ชิด โอ้โห damage damage มันน่าชื่นชมนะ ไม่ไม่เป็นไรเลยอะ
อ้าปิวตกเหว
ฟิวตกเหวไอ้เหี้ยนี่ กลับมาเร็ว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 ไอ้ นี่ไง เอาเขาเสกไฟซ้ำ
ไม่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 โอ้โห
ตุ่ม
ยิงเวทแรงมาก อะไรวะไอ้บอสเป็นเข้าหลังเข้าหลังเข้าเข้าหลังมัน
เอา ได้เหรอ กันน้ำก่อนบอกงั้นไม่ได้
แล้วเนี่ยได้ไหม
ได้ ไอ้ฮี
อ้อ มึงอะตาย
คือตอนแรกไม่ไม่ขอ slow ก่อน slow เสร็จปุ๊บก็ thunderbolt thunderbolt โบ
ได้ใส่สามชิ้นมันลดขนาดเนี้ยคนละสามชิ้นก็คงจบละสโล ลี่
slowly slowly
โอ้
no
เอา
เฮ้ย
Da blod.
อะไรเนี่ย
You trust the need.
เฮียเฮียนี่คืออะไรเนี่ย ไม่ เอ้า กรอบแม่งแตกเฉย ไม่ไม่ไม่ตอนโดอ้า
กูไม่ให้โดนทำร้ายเพื่อนกูหรอกกูทำร้ายเอง
ไม่มีใครทำลายเพื่อนไม่มีใครทำลายเพื่อนได้อยู่คุณเพื่อนนี่ เป็นอะไรที่ เป็นคำพูดที่เมฟมากเลยเฮียยก โอ้
โอ้ย
ไม่ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ ใกล้จะชนะอยู่แล้วรู้ไหม
Dablojo
ชนะแล้ว
มาหลาดมันก็โผล่จากไหนก็ไม่รู้
nol, Yimakast.
ชนะตั้งหลายรอบแล้วไอ้บ้า ลี่
Chris redfield เหรอ อย่ายืนนิ่งสิ
ลงไม่ได้อะ Thunderbolt เป็นอะไรไม่รู้
ไม่ลุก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 อ่า
ลอยฟิวเกือบตก อ้าว อ้าวตาย
เฮียนี่
รียัง
ตั้งนานแล้ว
อืม
เย็ด ไม่ เวอร์ ตกเหว อะไรเนี่ย เอ๊ะ
Dablojo nol,
ชนะแล้วไง
เออ
Yimakast, Danidu.
That magic
Portus.
พูดทุสหายไปเลย
แล้วมันหายไปเลยนะ
เฮ้ยศึกครั้งนี้ยังมีต่อ
โอ้
มึงต้องโดนพวกเรากำราบอยู่แล้วใช่ไหม
เหี้ย จบด้วยคำว่าเหี้ยนะโอเค